กราบสบายด
กราบสบายดีสบายีดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุ
โดย
โดย
ขูสู่คนกายินดีต้อนรับทานเข้าสู่ซ่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องกามาพบมาพ้อกับซ่องบ่าวแสนมื้อนี้กาเป็นบรรยากาศค่อยค่ำลงแรงเนาะมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
กาเบื้องหลังเฮานี่กาเป็นอ่าบรรยากาศอยู่ตรงไร่ตรงนาเนาะ
โดย
กากำลังสิเดินทางครับมื้อนี้
เนาะ
แม่น
พ่อพี่
โดยโดย
พี่น้องเอ้ย
น้องเอ้ยเนาะ
ก็เห็นมักข้อเนาะบ่เซน
เห็นบ่ข้อ
บ่ต้าก็บ่ได้เว้าหยังหลายนะหมู่เว้ยพี่น้อง
เอ้ยเห็นยังบ่ได้นี่
เนาะ คุมถอกเกลือเนาะ
<laughs> ว่าต้าจำได้บ่ว่าเกลือนี่นะตั้งแต่ตอนใด
บ้าจะบอกให้ตั้งแต่ตอนหมกม่วงพู
แม่ตั้งแต่ตอนม่วงกู
กระโพดกระโพดดอกเนาะพี่น้อง มันก็กระโพดดอก
<laughs>
มันมาพูดว่าได้บ่บ่เซน
บ่แซน
จักเดียวเนาะแต่เร็วได้นี่ว่าต้าเอ้ย
เนาะ ประหยัดแท้เนาะ
นี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ของกินก็มาข้อเพิ่นน่ะพี่น้องเมืองแน่เนาะเกลือ
เกลือ
เกลือขาวขาวจนตายสีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้โหย
เกลือ แต่รุนแล้วว่าต้าเอ้ยว่าต้ากล้ากินน้ำอยู่บ่นี่
ไปโดนแล้วบ่
กินกินเบิด
บ่บ่ต้าบ่กล้ากินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อีเนาะ
อื้อหือ
เออ
บ่จิตหย่ำกินมื้อในเมื่อควบควบเนาะ
นั่นกินได้แซ่บบ่
เป็นความแซ่บ
แซ่บบ่เซนนี่ลองกินเบิ่งเด้อ
กาพากันแวะมากินมะข้อเนาะ
แซ่บ
แม่นแม่นแม่นพี่น้อง
เพราะว่าเราเดินทางมาแต่ บ้านปะนามเนาะ
อืม
บ้านปะนามตั้งแต่เราก็เลยแวะแวะอันนั้นกินข้าวอยู่อัน
ข้าวเปียก
น้อยข้าวเนาะกินข้าวเปียกของพี่น้องเลยเนาะ
แม่นแม่นกินข้าวเปียก
กินข้าวเปียกอยู่บ้านนั้นหน้าห้วยครัวแต่ว่าตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านหน้าห้วยครัวครัวครัวคือเก่าเนาะ เลย
เพราะว่าอ่าแบบมันก็ ห่างกันออกมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง
แม่นแม่น
ก็ก็สิใกล้ก็สิใกล้กับหนองหงเนาะ
แม่นแม่น จะง่วงนอนแน่มื้อนี้ก็ได้ก็ได้เห็นมาข้อก็ได้อยากอ่าคิดพ่อในอันเกลือในอันบ่อรถเนาะก็ได้อันชวนมาติดมาต้าเพิ่นน่ะ
อีกอย่างก็
มากินกินมาข้อ
สิพากันเวนั่งตัดคลิปอยู่อ่ากระท่อมน้อยอ่าทำใจก่อนพ่อแม่พี่น้องจังสิเมื่อนะ
โอ้ยมาต้าเป็นยังคือทำใจเนาะบัด
เอาเนาะอยู่บ้านบ่ได้เด้บ่เซน
ก็ต้องทำใจอะ นอนเดียงใจอยู่ทุ่งนาโอ้ย
อ่า นั่นแหละเนาะ
โอ
อย่าห้องเพลงให้พ่อแม่พี่น้องฟั
กระท่อม
้
งเด้
ทำใจเนาะ
ห้องลามาได้เด้อมาคิด
บ่ได้เนาะ เมื่อเพิ่นให้เนาะ
แม่แม่
ห้องเพลงก็บ่ได้บัดนี้เนาะพ่อพี่น้อง
อืม
อันมันอยู่นี่ก็จะเป็นตรงไหนตรงหน้าไผเนาะ แบบยังบ่ได้ขออนุญาตเพิ่นได้เด้อพี่
จักอยู่ไสเด้อ
ยึดเป็นเจ้าของเลยพี่น้องไอ้มื้อนี้
น้องเอ้ย แบบยึดเลยเนาะ เออเนาะกะบ่หยอกบ่บัวกันไปเนาะมื้อนี้กะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศตอนนี้ก็คือจังฝนสิตกอยู่เนี่ยเนาะ
แม่น
จะได้บ่ตาแซ่บบ่
แซ่บเลยเนาะบ่ต้าไปเว้าไปว่าหยังพ่อพี่น้องกินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวเนาะแต่ว่าจะว่าเกลือพอแจนโดนนั่นเลย อ่าบ่แซ่บเนาะ
คือเพิ่นเว้าเนาะปลาร้าปลาแดกแห้งมักแห้งแซ่บเนาะ เอาไว้อายุไขนานเท่าใดแห้งปุ๊กเพิ่นน่ะนี่คือกันน่ะเนาะไว้เท่าใดแห้งคัก
ส่วนพ่อแม่พี่น้องเนาะว่ากิน
อ
เออเนาะมาเด้อื
มะข้อนะ
มขอโทษหลายๆพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ลืมบ่
กินเบิดแต่ไหนมากแล้วพี่น้องเอ้ย
ลืมเลยเนาะ บ่ต้ากะ
ชมลายพี่น้องลืม
บ่ต้ากะกินเงียมใช่เนาะ
ยังบ่ได้กินสมแต่โลนน่ะเนาะ
หวานบ่ช่วงนี้หวานบ่เดี๋ยวนี้
แบบบ่แม่นแบบ
สมมักข้อพี่น้องเอ้ยก็เอ้าให้ผมมีพี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่คือกันบ่เอิ้นมักข้อคือกันบ่เนาะพ่อพี่
เบิ่งในบ่แซนเด้ รักษาสุขภาพเด้
แต่ว่าสมนี่ก็
น้องเนาะ
ถ้าว่าเฮาขาดโดนก็ปวดหัวได้บ่ตา
อืม
เรื่องส้มนี่แหละเฮา
เนาะ
แม่นแต่ก่อนนี่ อาจารย์สิมากินบักนาวเนาะ
มันก็มีอ่าวิตามินกันเด้
แม่นแม่นเฮาขาดส้มนี่ปวดหัวเลย
แม่น วิตามิน ซี อี เอ็ม เนาะ
<laughs> แม่นยังไงวะตาเว้ย
<laughs> มิ
โอ้ยโอ้ยฟังมาตาแบบนี้มาข้อก็ชมๆเนาะพี่น้องเนาะบ่ตา
เนาะ
<laughs>
ว่ามันยังมาบางที่อ่ามันจะเป็นซีเอ็ม
เอ้าเห็นว่า
บ่ขอถามแน่
วิตามินซีมันมีอย่าง
หืม
แม่นหยังอยู่เนาะ
อันมานำกันมาที่เนี่ยแต่ละคนนี่ อันเฮียนจบห้องบ่ได้
โอ
ยังไม่จักได้พอไปน้องไว้ว่า
อืม้
โอ้มึงแน่พี่น้องฮะ
แซนเนาะ ถามเรื่องเฮียนมันก่อนเนาะ
บ่จิตก็สิขออนุญาตรายงานตัวเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> โดยก็คือนะอ่าบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็คือเรียนจบอ่ามมมัธยมเนาะบ่ได้เนาะ
โอ
โอ้มัธยม
อืม้มัธยมก็คือนะอ่ามเจ็ดพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮานั่นก็ได้
บ่ธรรมดาเนาะที่ว่าเฮียนจบได้ใบประกาศให้ห้อยเนาะบ่จิตเนาะ
แม่นแม่นแม่น แม่นก็คือเว้าเรื่องภาษาอังกฤษพี่น้องเอ้ยอ่าบ่จิตบ่อยากสิเว้าสู่ฟังพี่น้องเอ้ย
เก่งบ่บ่จิต
เข้าเบิ่งนี้ออกเบิ่งนี้ <laughs> บ่จิตบ่เก่งภาษาพี่น้องเอ้ยบ่จิตนะ
โอ้ยเนาะ
ขนาดท่อง A B C D นี่ก็ยังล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 ืมเนาะ
บ่ได้พี่น้องบ่ได้
แต่ว่าเฮียนรุ่นเดียวกันบ่กับว่าบ่จ้า
แม่นแม่นเรียนรุ่นเดียวกัน
พร้อมกันเลยพี่น้อง อืม
แต่ก็
ตอนมาจากเฮียนไปอยู่ไสอ่ะ
ยังยังเป็นลมเป็นแรงอยู่บ่พี่น้อง
ยังน้อยอยู่เนาะ
อืมบ่ได้ก็บ่ได้เป็นรุ่นเดียวกันแต่เนาะไอ้บ่
บ่แม่นเนาะบ่แม่นเฮียนฮอดไส
บ่แซ่น่ะรุ่นเอื้อยของบ่ต้าเพราะว่าเอื้อยของบ่ต้าเว้าให้ฟังอยู่เนาะ
อืม
แต่ตะกี้น่ะ บ่แซนเพิ่นเป็นคนบ่ปากพ่อพี่น้องเอ้ยหมู่เอาไม้เคาะโป๊ะกะหดเข้าคือลิ้นนี่พ่อพี่น้อง
และเป็นหยังคือมามาอ่าเฮ็ดยูทูบเบอร์บ่แม่นว่า
อ่า
อืม
ปากบ่เก่งเว้าบ่เก่งคือมาเป็นยูทูบเบอร์
ก็ย้อนแบบว่าเฮาก็มีแรงบันดาลใจ
บ่อื
อืม
แม่น
ม
แรงบันดาลใจก็คือเนาะแบบ อ่าว่าแซงก็มักเฮ็ดแบบนี้อยู่แล้วอะนะบ่บ่จิต
โอ้
แต่ว่าเห็นบ่เตียงเพิ่นเนาะแต่ก่อนบ่แซงก็เคยเฮ็ดคลิปแบบน้ำไห้น้ำหน้านะ
อืม
แต่มื้อนี้อ่าเห็นบ่เตียงเพิ่นไปเฮ็ดคลิปซอยเรือเนาะก็เลยได้แรงแรงบันดาลใจจากบ่เตียงเพิ่นนั่นแหละ
อื
โอ้
ม
ก็เลยอยากเฮ็ดอยากซอยคือกันนั่นนะ
โดย
อืม
นั่นแหละเนาะ
เป็นคนช่วยเหลือคนทุกข์ยากเนาะอ่าคือแบบ
ที่มาที่ไปเฮาก็แม่นแม่นเฮาก็อยากซอยว่าซั่นซะ
แม่นๆคือสิมีความสุขเนาะ
แม่นแม่น
บ่มาเฮ็ดได้ก็แม่นอีหลีพี่น้อง
แต่ว่าได้เฮ็ดด้วยก็มีความสุขเนาะที่เฮาได้ซอยเรือครอบครัวที่แบบว่า
แม่นๆได้เห็น ได้เห็นหลายบ้านหลายเมืองเนี่ย
แม่นแม่นแม่น
แล้วก็ได้เห็นครอบครัวที่ว่า เพิ่นยังขาดแคลนอ่าผู้ขาดแคลนกว่าเฮานี่ก็มีหลายไปพี่น้อง
หลายขนาดพี่น้อง
แม่นแม่น
เนาะ
เอ้ยเนาะ
อดมื้อกินมื้อไปพี่น้องโอ้เนาะ
เนาะบางคือบางคนเสื้อผ้าก็ใส่แต่ตัวเก่าเนาะว่าตะ
แม่น
คือเฮาอ่าอยู่เฮือนอยู่ชานเฮาพี่น้องเอ้ยคือว่าสิคือสิบ่มีเนาะพอเฮาได้ออกมาอยู่อันน่ะข้างนอกไปเฮ็ดในอ่าบ่อนใดที่พี่น้องโอ้ก็สุดยอดหลายพี่น้องเอ้ยอ่าผู้ที่แบบว่าบ่มีอีดีบ่มีกินอีดีก็มีพี่น้องเอ้ย
ก็คือ
แม่นแม่น
แม่นๆ
คืออ่าอยาก บ่ตาบ่จิตบ่แสนก็
<laughs>
อ่าบ่ได้ร่ำบ่รวยดอกแต่ก็พออยู่พอกินจังซี่นะ
แม่น แม่นแม่น
ส่วนกลางพี่น้อง
ก็ ผู้เพิ่นที่ว่าขาดเขินกว่าเฮาอีหลีก็ยังมีหลายนะ
แม่นนะ
ก็
ไปเห็นก็สงสารอยู่แม่พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าทางจุเฮาก็ อ่าบ่แม่นคนร่ำคนรวยแต่ว่าเฮาก็ อาศัยอันทางอันพ่อแม่พี่น้องนั่นแหละเนาะ
แม่นทางผู้ใหญ่เพิ่น
เบิ่งช่วยกันแล้วถ้าว่าเพิ่นเห็นแล้วก็อีตนสงสารก็สามารถติดต่อมาแล้วก็ ทางเฮาเป็นสะพานบุญให้เนาะว่าตา
แม่น
แบบนี้
เพราะว่า
แม่น
สามารถเป็นแค่สะพานบุญให้กับเพิ่น
แม่นแม่น
พอแล้วก็เนาะเป็นบันไดเนาะหรือว่าเป็นหูเป็นตาต่อๆไปจังซี่แหละ
แม่น
เนาะ
โดย
บ่ได้ก็เห็นเฮาไปสัมภาษณ์เนาะอ่าตอนที่แรกเนาะบ่ตาบ่เซ็นน่ะคือให้น้อยแท้ว่าซั่นเนาะพ่อพี่น้อง
อืม
<laughs>
<laughs> ก็บ่มีพี่น้องเอ้ยก็ซอยซ้ำที่ซอยไร่หั่นแหละเนาะ
แม่นแม่น
แม่นแม่น
อีกอย่างนะ ถ้ามีนะก็ล้วนแล้วแต่ว่าอยากให้หลายเบิดนะ มันน่ะเฮาก็สิช่วยหมู่ก็เบิ่งตัวนำจังซี่นะ
อืม
ซอยตามกำลังพี่น้อง
ถ้าเฮาช่วยเพิ่นหลาย ก็ช่วยเบิดในมื้อนี้มื้อต่อไปเด้เนาะเฮาสิเอาหยังไปพ่อแม่พี่น้อง
ไปหาเขาเจ้าพี่น้อง
แม่น
แม่น
เฮาก็
แม่น
ยังมีอีกหลายครอบครัวนะยังมีอีกหลายที่หลายบ่อนบ่อนสิไปก็ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
โดย
ต้องอ่าบุกบืนอ่าสู้ซนของไผของเราพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ อ่าก็
โดย
บ่แม่นสิว่าแบบอ่ามีการช่วยเหลือเข้าไปแล้วก็อ่าบ่เฮ็ดหยังก็บ่ได้เนาะ
แม่นต้อง
หั้นนะ
ถามว่ามีการช่วยเหลือก็ให้เพิ่นต่อยอดไปเองเนาะบ่ได้ก็
แม่นเพิ่นก็ต่อยอดเองเพราะว่า
แม่น
ทางผู้ใหญ่เพิ่นนี่ก็หลายคนเนาะแบบอ่า อ่าเป็นแบบส่งเงินมาให้เป็นสะพานบุญกับเพิ่นน่ะนะก็ช่วยหลายครอบครัวพอสมควรเนาะบ่แสนเนาะ
โดย แม่นแม่นแม่น
อืมก็ตั้งแต่เฮ็ดยูทูบเบอร์มาเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่อันน่ะอ่าเป็นสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ช่วยเหลือมาอ่าทั้งบ่ต้าบ่เศษเนาะบ่จิตก็หลายครอบครัวพอสมควรพี่น้อง
แม่นๆ
โดย
เอ้ยเนาะแล้วก็อ่าดีมุกดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าอ่าผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าเชื่ออ่าเชื่อใจเนาะแม่น
โดย โดย
โดยดีใจเนาะ
แม่นแม่นแม่น แม่นแม่น
โดย ก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่
คน โดย
แม่น
เพิ่นพร้อมเนาะที่ไว้วางใจทางทีมงานของพวกเราเนาะมา
โดยโดย
แม่น
โดยตลอดให้ทางทีมงานพวกเราเป็นสะพานบุญให้เนาะบ่
แม
เจ้า
จิตบ่ต้า
่นแม่นแม่น
เจ้า
ต้องกราบขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะ
โดยโดยโดย
โดยสาธุเนาะ
สาธุเนาะ
สาธุเนาะก็สามคนออนต้นออนต้นนี่เดี๋ยวพี่น้องให้ไปนำกันก็ได้
โดย แม่นๆ
ถ้าไปถ้าว่าไปครบทีมที่ก็เบิกบานพี่น้อง
<laughs> เออ
แม่น
เนาะทางทีมงานของพวกเราก็
แม่นม่วนอยู่
แต่ก่อนนี่ก็บ่เคยคิดพ่อแม่พี่น้องว่าสิได้ไปนำบ่าวจิตบ่าวแสนเพิ่น
<laughs> แต่ก่อนแต่ก่อนมาใต้เป็น
เนาะแต่ แม่น
เอฟ ซี ว่าแสนเนาะ
แม่นเป็นเอฟซีบ่าวจิตกับบ่าวแสนเพราะว่าตอนบ่าวจิตบ่าวแสนเฮ็ดบ่าวต้ายังไปก้มเงยก้มเงยอยู่ในการนะจอดเหล็กเชื่อมเหล็กอยู่เนาะตรวจตรวจอยู่บ่าวแสนเพิ่นก็เคยเข้าไปแล้วเนาะบ่อนบ่าวต้าเชื่อมเหล็กอะนะ
นี่ก็มาใต้ เคยเข้าไปเพราะว่าบ้องมาใต้เสื่อมเด็กน่ะ พ่อแม่พี่น้องอาจสิฮู้เนาะอ่า
ครอบครัว
มีคนครอบครัวหนึ่งเนาะที่เพิ่นแบบว่า จะเพิ่นเป็นโรคอย่างไรเนาะแบบว่าเป็นเปี้ยเป็นรอยเป็นนอนคดอยู่นะว่าตา
เป็นเปี้ยเป็นรอย
แต่เพิ่นก็เป็นพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะอันว่าผู้ที่แบบ
แม่นแม่น
เพิ่นเป็น
ว่าตาเพิ่นก็ว่าตาอยู่หั่นน่ะว่าตาฮู้ฮู้ฮู้บ่
ก็ฮู้อยู่นะแต่ก็ตอนนั้นเนาะบ่าวต้าก็ยังบ่ได้เฮ็ดแบบเอา YouTube สายบุญจังซี่นะ
ก็เลยบ่จักแบบว่าอ่าเราต้องการแบบใดช่วยเหลือแบบใดเนาะ
แม่ แม่นแม่นที่ต้องการช่วยเหลือได้จังได๋แบบบ่าวแสนก็แบบจังได๋ก็มีคนติดต่อมาหาทางเพิ่นมีการช่วยเหลือเข้ามาอยู่บ่
อืม ก็มีมีแต่ว่า
ก็มีอยู่เนาะ
โอ
ตอนนี้น่ะเพิ่
้
เงียบไปแล้วเนาะ
นเงียบไปแล้วเพราะว่าอาจจะเป็นแบบว่า อ่าเรื่องพยาธิโรคโควิดอีกเนาะ
โอ้แล้วก็เงียบไปเลย
เพราะว่าช่วงช่วงนั้นเงียบเด้เพราะว่าได้ยินข่าวว่าทางแม่เพิ่นน่ะติดโรคโควิดว่าซั่นเนาะ
โอ้ อืม
โอ้เป็นจังไดเด้เนาะอ่าเพิ่น
แม่นแต่ว่าบ่ซั่นติดต่อหาเพิ่นบ่ได้เลยอะนะ
อืม
โอ้เป็นจังไดเด้เนาะ
ไลน์เพิ่นก็โดนอ่าถูกลบไปเลยนะไลน์เพิ่นก็แบบติดต่อหากันบ่ได้ก็เลยบ่ฮู้ข่าวๆของผู้ที่อ่าช่วยเหลือเข้ามาเนาะ
โอ้เว้าแบบนี้ก็เป็นห่วงเด้อซั่นเนาะบ่แซ่นเนาะที่ว่าเพิ่นว่า
แม่นแม่นก็เป็นห่วงเป็นใยเพิ่นอยู่เนาะ
แม่นๆเพิ่นเบิ่งอยู่
ถ้าว่าถ้าหากว่าแบบถ้าทางแม่เบิ่งคลิปอยู่ตอนนี้ก็อ่าถือว่าอยาก อ่าติดต่อมาทักทายก็ได้เนาะ
โดยโดย
พอฮู้ข่าวฮู้ข่าวเนาะบ่แซ่น
ผู้เขาแม่นแม่นผู้เขาผู้เขาอะนะ
เพราะว่าอ่าตอนคุยกันตอนนั้นแบบเอ่อคือว่ามีโรคพยาธิโรคาเนาะอยู่ประเทศเนาะ
แม่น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 
อ่าก็อยากรู้ว่าเป็นจังไดเนาะเนาะอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่หั้นนะพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็ รู้สึกจั่งใดตอนที่แบบไปนำกันสองคนแล้วแบบอ่าแบบก็เคยคิดแบบอืมบ่ต้าแบบบ่ปวดบ่จังซี่บ่อยู่บ่แบบแบบเคยเว้าถึงอยู่บ่นี่ฮะ
ก็ก็ก็เคยเคยอยู่ถามมาจิตเพิ่นอยู่เนาะแต่ว่าตอนบ่ต้าที่เข้ามาหานี่ก็เพิ่นคุยกันกับบ่จิตอยู่แล้วเนาะเพราะว่าทางบ่แซนบ่ได้ค่อยนั้นปานใดกับกับบ่ต้าเพิ่นนะ
<laughs> เอ อ แม่นแม่น
คือฮู้แน่เนาะพ่อ
โดย
แม่นส่วนหลายเพิ่นสิสองคนเพิ่นนี่แตะก่อนเนาะเพิ่น
พี่น้อง
<laughs>
ก็เคยเฮ็ดคลิปไปว่าอ่าเป็นเฮ็ด เอ็ม วี เพลงแล้วก็เป็นตัวแสดง
แม่น
แม่น
เองนะว่าบ่แซนก็เคยเบิ่งเพิ่นอยู่เนาะ
แม่น
แต่ว่าหากเราบ่ได้สนิทสนมกันแบบนี้เนาะก็คือตอนนี้ตอนสิ
ก็ บ่จิตก็ โดย
ตอนสิใกล้กันบ่ได้เนาะคือซุมื้อนี้
<laughs> บ่จิตก็เคยแบบโพสต์ลงเฟซหรือว่าโพสต์ลง YouTube อยู่บ่
แต่กี้แต่ก่อนเนาะพี่น้องตั้งแต่อยู่สมัยมหกพุ่นแหละเนาะพ่อพี่น้องอ่าว่าแล้วก็อ่าทั้งบ่ต้าทั้งบ่จิตก็มักในการอันน่ะเฮ็ดคลิปมักในการอันน่ะแสดงอยู่
ก็เคยรีดเอ็ม วี เนาะ โดย
อื
พี่น้องเอ้ย
ม
อ่าอ่าจึงได้มาเป็นแบบว่าเป็นพากันเฮ็ดคลิปแบบนี้เนาะเพราะว่า
อ๋อ
โดย
อ่าเฮามีความมักความชอบตั้งแต่
แม่นแม่น
แม่น
ใดมาพี่น้อง
เนาะเห็น
แม่น
แม่นๆ
เห็นว่าเป็นนั่นหน้าตาขี้เหร่ขี้ล่าอีกก็ได้เป็นนั่นพระเอกตลอดนะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะได้เป็นพระเอกเอ็มวีตลอด
<laughs> บ่แม่นพี่น้องบ่จิตบ่มีพระเอกพี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่จิตเพิ่นหาพระเอกบ่ได้เนาะให้บ่ต้าเป็นพระเอก
แม่น ก็เห็นบ่ต้าเพิ่นนี่แหละแสดงเก่งแน่พี่น้อง
โดย
แม่น
เอ้ยเนาะบ่
ตกขี้ตมแล้วก็ให้มันยังเหรอสารพัดบ่จิตเพิ่นให้เฮ็ดเหรอมันยังบ่แสน
เป็นจังได๋บ่ต้า อ๋อบัดตอนนี้จะได้กินมะข้ออิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
ไม่ก็เริ่มจากอิ่มๆอยู่ได้เนาะ
ถือว่าเฮาก็เว้าหลายมา
โดย
จะกินข้าวแล้วบัดอยาก
พอสมควรแน่เนาะ
โดยโดยจังได๋สิเมื่อบ่บันหรือว่า
กินข้าวแล้วบัดนี้
ฮะ
นั่งตัดคลิปเลยเนาะ โดย
อืมว่าจิตว่าต้าฮู้อยู่ว่าว่าเสียเฮ็ดหยังมาเป็นหยังเคยเคย
กินมาข้อ
เอาเนาะเอาก็ว่า
คิดแบบนี้อะนะ
คงมามากินมาข้อเนาะพ่อพี่น้อง
ชวนกันมากินมะข้อเนาะ
เออ
หรือว่ามีแอบแผงหยังบ่หรือแนวใดนี่ฮะ
เอเพลงบ่
อยากเป็นหยังอีกนี่เนาะ
เอาเนาะ
บ่แสนมีลมอ่ารับคมในเด้อบ่แสนนี่เด้อ สิกินมาข้อเบิดป้าเพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง
แต่ก็แปลกอยู่พ่อพี่น้อง แปลกอยู่นะแต่เก่าน่ะ สิพากันเมื่อตัดคลิปอยู่เฮือน แต่มื้อนี้เพิ่นว่าตัดคลิปแล้วจังเมื่อนะเมื่อแล้วก็นอนตอบคอมเมนต์ทางบ่จิตเพิ่นก็อาจสิบางทีก็ออกไปไถหุดให้หุดหน้าซอยพ่อเฒ่าแต่ว่ามันเว้นเนาะแต่มื้อนี้ว่า
แม่
คำพี่น้อง
แม่นถ้าบางมื้อเมื่อก็ เฮ็ดเวียกในเฮือนในหยังก็แทบสิแบบอ่าตัดคลิปแบบบ่เป็นตัดคลิปเนาะอ่าผู้นั้นเว้าผู้นี้เว้านะเพิ่นก็เลยบ่เสร็จว่าตัดสั้นๆตัดคลิปซะก่อนเพิ่นว่า
เพราะเคยก็เฮาเบิ่งเฮาฟังคลิปก็เฮาต้องใช้สมาธิเนาะ
เอาโดยแต่
แม่นพี่น้องเอ้ย
ทาง
แท้จริงนี่มีแผนแม่นบ่มื้อนี้
ก็มีอยู่
ฮะ
ว้
เนาะ
อันเด้
า
มี
เนาะ
เพจ
แผนแน่
พ่อพี่น้อง
เพจไล่หรือเพจนั่นบ่ดีวะเนาะ
นี่มีแผนซะ
มีอันของขวัญของไปหน่อยเนาะ
เออ
โอ้ย
มีของขวัญอีกแล้วเนาะ
เนาะ มีของขวัญอีกแล้ว
โอ้ยอยากนวดเด้
เนาะแต่มือก็คือยังเปื้อนอยู่พ่อพี่น้อง
ของคนให้ผู้ใดเด้บ่แซ่
คันว่าของขวัญนี่เป็นจังได๋ความรู้สึก
โอ้ มันคือแบบโยดขึ้นด้วยพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่น คนเฮาเนาะก็หนึ่งถ้าได้ของขวัญหรือว่าของฝากของต้อน หรือว่าได้อันนั้นนี่นำไผสักคนน่ะนะมันก็แบบมีแฮงหรือว่าชื่นใจตื่นเต้นอีกอย่างก็คือว่าเออเฮานี่ก็ยังอ่า
อ๋อ
สำคัญอยู่แล้วก็
แม่นจังสำคัญอยู่แล้วก็ยังมีคนคิดเห็นอยู่
แม่น
อ๋
จังซี่อะนะ
ๆยังมีคนฮักคนแพงเนาะ
อ
แม่นแม่นแม่น
แม่นๆๆๆพี่น้อง
ก็เดี๋ยวดีใจเนาะว่า
แหม
จิว่าต้า น่าจะเนาะ
ดีใจเนาะ
จังไดก็จะได้เอาของขวัญออกมาให้เพิ่นเบิ่งก่อนเนาะว่าเป็นหยังเนาะ
ว้าวแม่นหยังเด้เนาะอันนี้ก็
เป็นหมู่เงินแบบนาฬิกาโรเล็กบ่เพิ่นเอิ้น
ฮะเป็นเป็นแบบของขวัญแบบเป็นแบบซี่บ่ต้าอยากได้บ่
ได้เลยเนาะแบบ
แม่พี่น้อง
เกิดมาเช้ากว่าปีแล้วแม่พี่น้องบ่เคยอันแขนมุงเนาะอันนี้ฮะ
จะว่าคือบ่จักเนาะคำใส่นี่เนาะ <laughs>
มุงบ่แสนชื่อเท่าไหร่ฉัน
มุ้งว่าซั่นก็ซื้อบ่แพงหรอกพี่น้อยเนาะก็อยู่ประมาณ
ฮะ
สามร้อยกว่าบาทเนี่ยเนาะ
สามร้อยกว่าบาท
แม่นก็
อืม
โอ้นะ
บ่แพงนะพี่น้องที่บ่แสนใส่ซุมื้อนี้น่ะ
แต่ก็คักอยู่เนาะ แต่ก็คักอยู่
ก็เห็นแล้วนะ
ก็บ่แม่นว่าเห็นเพิ่นว่ามาใส่มุ้งก็บ่แม่นว่าใส่มุ้งในราคาแพงเลยเนาะ
เบิ่งหาบ่ต้าลองใช้อยู่คืออยู่บ่เนาะ
เป็น
ก็เห็น
มุ้งก็ นี่พอพี่น้องสีถลอกบ่ได้เนาะนี่
อืม
แต่ว่าแสนก็ใส่ไปพอได้เบิ่งเวลาเวลาเนาะ
บ่ต้าลองใส่ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ถึงสิบ่ราคาแพงก็
ใส่เบื้องได้บ่แสน
สามร้อยกว่าบาทนี่แหละ
คือเวลาสำคัญที่สุดเนาะบ่แซ่นเนาะ
แม่น
เบื้องนี้เนาะ
อ๋อมึงมึงใช่เนาะ
ฮะโอ้
แม่น
ขนาดใส่มุงบ่จัก็เบื้องเนาะ
ก อยากได้คือเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ก็อ่า
เนาะ
บ่ได้ซื้อจักเทื่อพี่น้องญ้อนว่าแบบบ่มีโอกาสแน่เนาะ
อืม
จังได๋
ซื้อแบบเอ่อเติมน้ำมัน
ปีใหม่ปีใหม่ ปีใหม่ทางว่าปีเอ้าบ่บ่ตายเฮ็ดบ่เป็นบัดนี้
ใช่ได้บัดนี้
อืมบ่
นี
โอ้
ได้บ่
่
โอ้พ่อแม่พี่น้อง
อืม โอ
คืออยู่บ่บ่แซน
้เท่ๆว่าตา
แบบโอ้ลูก
รอทันทีแล้วเนาะ
อ๋อรอทันทีเลยบ่โอ้คักเนาะแม่พี่น้องเนาะ
บ่บ่เข้ามาใกล้บ่จิตเด้อ
ฮะ
ฮะ
บ่ต้องมาใกล้บ่จิตเด้อเดี๋ยวบ่จิตสิอยากได้
อ๋อคักแท้นี่เนาะแบบ
เอา เท่ว่าตา
โอ้คักแท้บ่แซนนี่
อ๋อ แต่เดี๋ยวว่าจะเอาเงินให้ไปซื้อไปซื้อเอาเนาะ
ขอเลยว่า ว้าย
ว้าย
ส่งคืนก่อนหน่อยๆอ่าบ่แซนเพิ่นหน่อยเมียสิจับว่าเอามุ้งไปจำสาวทางใดเนาะ
ว้า
อ่า
โอ้ยเนาะ
เบิ่งเบิ่งขออนุญาตล้างมือหน่อยหนึงพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวแสบได้เนาะ
อ๋อเราจะไปล้างมือบ่
โดยเด้อ โดย
บ่จิตบ่ดังก็ได้พี่น้องเอ้ย
กะมันเราราคาแพงดอกไปหน่อยๆมุงเนาะบ้านเฮา
อ้าว ก็
มันกันน้ำได้ก็พอได้เนาะ
อันใดเนาะอันใช้ได้เนาะอันใดที่ว่าอ่า จะว่าจังไดบ่แซ่น
เออเฮาก็ใส่ไป
แม่นแม่นแม่น
ถึงมันสิราคาบ่ดูบ่ลาก็
เอ้าบาดนี้
ว้
เฮาก็ใส่ไป
ของขวัญกับเงินคือใบไม้ก็ครับบาดนะ
าว คือแบบไม่คักเน
โอ้ นี่
อ๋อ
าะ
นี่ของขวัญเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือของขวัญ
อ๋อ
อ่าในมื้อนี้เนาะ เดี๋ยว
คือ
คือยิ้มบ่ตะ
โยเนาะได้เงินเนาะ
เอามาใต้นี่พ่อพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นของขวัญ
อ๋อ ใบไม้เนาะ
อ่าของวัดจิกอต้าเพิ่นเนาะ
โอ
นี่พ่อพี่น้องเอ้ย้
บ่
โอ้ดีใจดีเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
บ่จักจักไว้นี่
ฮะ
จักไว้นี่
ไอ้รุ่นแน่เนาะ
โอ้ยเนาะ
เออ อ้าวก็คือว่าเด้เนาะพ่อพี่น้อง
ไปจะได้เห็นเห็นเห็นอย่างยิ้มนะบ่ไม่ได้
เออ เห็นนี่ยิ้มเลยพ่อพี่น้องเลย
อิ่มอกอิ่มใจเลยแหละพี่น้องเอ้ย
โดย กาไผอันนี้บ่แม่นว่าไผเว้าเด้อพ่อพี่น้องเด้อแบบไผสิเว้าในกะยานะถึงแม่นไผเว้าว่าอ่าเงินนี่นะบ่สำคัญแต่สำหรับบ่ต้านี่สำคัญเนาะพ่อพี่น้องเงินนี่
แม่นพี่น้อง
ไผสิว่าแบบอ่าเงินบ่สำคัญนี่ก็แล้วแต่เนาะ
ทำ
แต่ได้ก็แม่นบางคนก็ว่าแบบเงินนี่บ่สำคัญเสมอไปนะแล้วก็ซื้อจิตใจคนบ่ได้เพิ่นว่านะ
แม่นแม่น
แต่บ่ต้าเชื่อว่า อ่าร้อยทั้งร้อยเนาะทุกสิ่งทุกอย่างทุกเวียกทุกงานอะนะ
แม่น
อ่าเฮ็ดรอดล้มรอดตายล้วนแล้วแต่บุกบืนอ่าได้เงินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นเนาะ
เนาะ
เพราะว่าซุมื้อนี้เฮาเฮ็ดหยังมันก็ต้องได้ได้เงินเนาะว่าตาเนาะ
แม่นแม่น โดยถึงเจ้าสิ
ถึง
แต่
ดีส่ำใดถ้าเจ้าบ่มีเงินเจ้าก็อ่าสิอยู่อ่าลำบากอะนะโดยอันนี้คือความจริงพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นที่ว่าเอ่อแล้วแต่เฮาก็ว่าเออเงินนี่ซื้อใจคนบ่ได้นี่ก็ก็แม่นเนาะหั้นนะ
แม่น แม่นแม่น
แต่เงินนี่สำคัญเนาะบ่จิต
แม่นก็คือว่าก็ขอให้แต่เที่ยงธรรมแน่พ่อพี่
เนาะ
แม่นแม่น
น้องเอ้ยแม่นแม่น
เงินถ้าเฮาใช้แม่นทางที่ดีทางที่ถูก
ใช้จ่ายอ่าทางที่ดี
มันก็ดีเนาะ
อะนะ โดย
โดย
หยังบัดนี้บ่สิเห็น
เอาแนม
เออ
ห่วยเนาะ
แนมดังเด้อว่าตา
โอ้ตกเอง
อันนี้นะ เนาะ
เนาะ
มารยาทเลยเนาะ
จับเงินไปนี่ยานนี่พี่น้อง
จับขึ้นมาที่แนมดังก่อนเนาะ
อืม
อ่า
เพราะว่าอยู่อยู่ใกล้ทางพอดีเนาะ
ไปทางพี่น้องเอ้ยก็คือเว้า
เอ อ
โดยอ่าเสร็จเนาะ
เนี่ยเงินก็สำคัญคือเว้าเนี่ยเนาะพ่อพี่น้อง
โดย
โดย
เอาก็สิได้ให้ก่อนเนาะ
เจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็ล้วนแล้วแต่เงินนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง
เนาะพ่อแม่พี่น้อง
จับจ่ายเงินก็อ่าไปทางที่ดีมันก็อ่า
แม่นแม่น
มีคุณประโยชน์กับเฮาพี่น้องเอ้ย
แม่นเนาะ
แม่นแม่น
อ่าแม่นอยู่ดอกว่าอ่าซื้อใจหมู่คู่บ่ได้ซื้อใจคนบ่ได้
อันนี้อันนี้อันนี้ของว่าแสน
เงินบ่เงินมันก็ขึ้นอยู่กับอ่า
บ่จิตไปทางไหนเนาะบ่จิตหาเดียวบ่ของบ่จิตอยู่ได้นี่นี่
ใจคนนี่แหละ เออ
อ่าเสร็จเนาะเราก็สิเริ่มต้นมอบเงินให้ครับทางเงินจิตก่อนเนาะ
โอ
โดย้
เลยเริ่มต้นจากให้จากจิตก่อน
ให้บ่จิตก่อนบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นเงินของไผบ่แสนบัดนี้
ก็ เงินนี้เนาะก็เป็นเงินของ
เบิ่งของไหมของไหม
ขอให้เพิ่นเนาะ
บ่จิตอ่าสิเป็นคนที่หนึ่งก็ต้องอ่าขอไมค์ก่อนแน่เนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าเสียงบ่จิตบางที่อาจจะอ่านุ่มมวลชวนฟัง
เลยเนาะ เออเออ
<laughs> ต้องใส่ไมค์พี่น้องเอ้ย
บ่จิตจงให้บ่ต้าเว้านี่เด้อ
ว่าสิเว้าจนทานเบิดพุ่นเนาะพ่อพี่น้อง
ผ่านเบิดผ่านเบิด
จนจนไฟเบิดเนาะว่าได้กะ
โดยนะกาเงินนี้เนาะก็เป็นเงินของแม่มีพอวันเนาะนามสกุลเพิ่นก็ชื่อ บูผาเนาะเพิ่นก็อยู่
โอ้
ต่างประเทศออสเตรเลียแล้วก็พร้อมด้วยครอบครัวของแม่มีพร้อมเนาะ
โอ
โดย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 
อ่า
้
โดย
อ่าเพิ่นก็ชื่อว่าเอื้อยแคทเทิลเนาะก็เป็นลูกฮักของแม่มี
โอ
โอ้
โดยโดย้
แล้วก็เอื้อยแล้วก็ลูกสาวของแม่มีพร้อมเนาะเพิ่นก็ชื่อว่าเอื้อย
เติ้นเนาะ
วาเนซ่าเนาะ
โอ
โอ้น้อ้งวาลิ
โดย
โดยโดยโดยเนาะเพิ่นก็ได้อ่าฝากเงินมา
ซ่า โดย
อ่าทางบ่แสนเนาะ มามอบให้กับทางบ่จิตวาต้าเพิ่นเนาะ
โดย
เป็นค่าน้ำมันน้ำมันเด้อบ่จิตเด้อ
อืม
อา
เนาะ
โดยโดยโดย
เนาะ
โอ้ยขอบใจหลายๆเด้อ
จำนวนเงินก็สี่แสนเนาะ
สี่แสนพี่น้อง
แม่นสี่แสนกีบ
ก็คือว่าเนี่ยเนาะพ่อพี่น้องอ่าก็คือทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
แล้วบ่จิตแล้วก็ของวาต้าคือกันเนาะก็สี่
อ่า
โดย
แสนคือกันเนาะ อาวาต้าเอาไว้ซื้อค่าน้ำมันน้ำมันเด้อวาต้าเด้อ
เนาะอ
โอ
เนาะ
า
้ยโดย
โดย
โดย
โดยโอ้ยดี
ขอบมกขอบใจ
อ่า
มุกดีใจ
เพิ่นหลายหลายเนาะ
ให้ทางบ่จิตวาต้าเนาะ
โดย
อ่าขอบคุณขอบคุณทางแม่มีพอวันเนี่ยเนาะ
โอ
โดย
อ่าที่คนเนาะ <laughs> โดย
้โดย โดย ก็คือว่าเนี่ยเนาะพ่อพี่น้องนะผู้ใหญ่ใจดีเนาะอ่าที่ว่าเพิ่นฝากเงินฝากคำพี่น้องเอ้ยมาให้กับมันนะทีมงานนะของพวกเฮาเนาะอ่า
โดย
โดย
บ่จิตก็เคยได้ยินอยู่พี่น้องเอ้ยก็เนื่องจากว่าอ่าเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีเนาะผู้ใหญ่ใจบุญอ่าเพิ่นก็ฝากเงินฝากคำมาผ่านทางบ่แสนเพิ่นให้เป็นนะอ่าสะพานบุญให้พี่น้องหลายครั้งหลายคราวอยู่เนาะอ่าบ่จิตก็อ่า
โดย โดย
ผู้ชื่อเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็จนว่าจนจำบ่ได้เนาะพ่อพี่น้อง
<laughs> เพราะว่าก็คือไปนำกันเนาะ
โดยโดยโดยก็ต้องก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณเนาะอ่าแม่มีพ่อวันหลายหลายเด้อเนาะในครอบครัวเนาะอ่าจังใดก็ต้องอ่ากราบขอบคุณขอบคุณก็ขอให้เนาะอ่าครอบครัวอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะอ่าความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ก็เว้าไปหลายก็แฮงดีใจไปหลายพี่น้องเอ้ยแฮงตื่นเต้นเนาะบ่จิตก็ได้
<laughs> โดย
<laughs> เอ่อจากที่ว่าเป็นคนเว้าหลายพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็
โดย
สิหาคำมานาอวยพรมานี่ก็มืดตึบแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> ดีใจพี่
โด
โดยเนาะ
น้องเอ้ยเนาะก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยโดยโดย
อ้าวมาทางว่าว่าต้าเพิ่นเนาะบัดนี้เนาะ
อ๋อ
โดยเนาะบาต้าจะเผาบาต้าจะเผาจะเผา
จ้าฮะ โอ้ยมันยังมันนี่
โอ้ไม่เพิ่นว่ะ
โอ
ต้องไม่พี่น้อง
เออ้โอ้ไม่เนาะ
ยเนาะ โดยโดยมันก็แฮงเสียงดังกว่าเก่าแล้วสบายตา
แม่
ว่าต้าก็ปกติก็เสียงดังอย่างเงี้ยเนาะ
คนเสียงดังอยู่เนาะโดย
แม่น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 
เบิ่งเบิ่งเนาะนี่เนาะเพิ่นก็พอให้ทำการเบิ่งนับก่อนได้นี่เบิ่งจักว่าบ่แสนล็อกบ่จักนี่เนาะอ่าหนึ่งสองสามอ้าวบ่แสนคือสามแต่
อ่
เอา
ของบ่ตาเนาะ
า
โอ้นี่ดิ
อ่าเอาบ่หยอกพี่น้อง
ว่าต้านี่เนาะ
เว้าหยอกเนาะพี่น้องเนาะโดยโดยจังใดก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเนาะอ่าแม่มีพ่อวันเนาะพ่อแม่พี่
บ่หยอกบ่หยอกบ่หยอกเนาะ
โดย
น้องเพิ่นก็มีจิตใจเนาะเอื้อเพื่อเพื่อแผ่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะที่ว่าแบบอ่าเห็นสะพานบุญเนาะอ่าคือทีมงานของเฮาเนาะคือบ่าวต้าบ่าวจิตบ่าวแสนก็เพิ่นก็ส่งเป็นค่าเดินออกเดินทางเนาะค่าน้ำมูกน้ำมันพ่อแม่พี่น้องเลยถึงว่าเนาะเงินในจำนวนนี้ถึงว่า
โดย แม่นแม่น
แม่นพี่น้อง
มันสิน้อยสำหรับเพิ่นเนาะแต่มันก็มีคุณค่าเนาะหลายนะก็ได้หลายมื้ออยู่ได้พ่อแม่พี่น้องนี่
โดย แม่น แม่น แม่นเนาะ
โอ้เนาะพ่อพี่น้อง
เนาะก็ จังใดก็ต้อง
คือเว่าอะไรเนาะว่าต้าเนาะ
กราบขอบบุญขอบคุณเพิ่นโดยโดย
สมมุตินี่ก็น้ำน้ำหมอกน้ำมันกันละแพงเนาะว่าไดก็
แม่นแม่นแม่นแพงบ่แม่พี่น้องเอ้ย
น้ำหมอกน้ำมันก็แพง
เจ้าเจ้าเนาะก็ดีอกดีใจหลายบ่ตากจักสิบ่สิว่าจังใดเนาะก็มีแต่ขออวยชัยอวยพรเนาะให้
แม่น
โดย
เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะเฮ็ดหน้าที่การงานอันใดก็ขอให้เพิ่นประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างพ่อแม่พี่
โดย
โด
น้องเอ้ยเพิ่นปรารถนาสิ่งใดคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความอ่ามุ่งมา่ปรารถนาเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ย โดยโดยโดย
โดย
ครอบครัวของเพิ่นก็ขอให้อ่าพบพ้อเนาะแต่สิ่งดีๆขอให้มีแต่ความอยู่เย็นเป็นสุขพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ลมขุมเงินขุมทองเนาะเพิ่นให้มาทานมาก็ขอให้คืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่าวต้าบ่าวจิตก็มีแต่อ่าสิตั้งใจเนาะทำคุณงานคุณงานความดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เว้าไปหลายก็ตื่นเต้นแต่ก็อ่าลิ้นพันกันเนาะบ่าวต้าก็สิเป็นคนประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องแม่น
โดย
ได้เนาะ
ล้วนแล้วแต่ออกมาจากใจพ่อแม่พี่
แม่น
โดย
น้องเอ้ย
พี่น้องน้อยหลายก็ออกมาจากใจพี่น้องเอ้ย
โดย โดยอ้าวแบ่งให้บ่จิตบ่เสียดเว้านำบาดนี้เนาะหน่อยเพิ่นสิว่าบ่าวต้าเว้ายาวเว้าหลายแท้เนาะ
โดย อ่า
เนาะพ่อพี่น้องก็คือเว้าหั่นแหละเนาะอ่าต่อไป
โดยสาธุ
โดย
พี่น้องเอ้ยภายภาคหน้าเนาะเดี๋ยวบ่จิตนะสิไปหาบ่ต้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาเว้าใน
ฮึ
เอา
อ่าอ่าสูตรอ่าคอน้
โอ
โอ
แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะคือ้เว้าเก่งแท้เนาะ
เนาะ
โอ้ยเนาะ
อันน่ะบ่แสนเนาะ เออเป็นที่เป็นจานนี่โอเคได้เด้อนี่เนาะพ่อพี่น้อง
โอเคเลยบ่โดยเนาะกะแนวใดมันสิอ่าดีเนาะแนวใดเว้าออกไปแล้วบ่ผิดหูคนอื่นน่ะนะเฮ็ดให้คนอื่นเนาะฟังแล้ว
แม่น
มีรอยยิ้มเนาะ
สบายใจเนาะมีรอยยิ้มกะเว้าไปโลดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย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 
มีมาข้อต้องมาได้อยู่บัดนี้
แม
แนกระทั่งบ่แสนเด้เป็นจังได
่ ถ้าเว้าผิดเนาะ ถ้าเว้าผิดเว้าบ่ม่วนเว้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำเนาะคือหรือว่าแบบอ่าพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มามิ่นใดที่ว่าตอบมาบ่ท่วงบ่ทันจังซี่นะ
แม่นพี่น้อง
แม่นแม่น
ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายหลายเด้อเนาะโดย
โดย อ่าทางบ่แสนก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณแม่มีพอวันหลายหลายเนาะพร้อมด้วยครอบครัวของแม่มีเนาะที่ได้ฝากเงินมาอ่าช่วยเหลือทางครอบครัว ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากพร้อมเนาะแล้วก็ฝากมาเป็นค่าน้ำมันน้ำมันทางทีมงานของพวกเรา
โอ้โดย
โดยโดย
ก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณหลายหลายเนาะขอให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ
โดยโดย
เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อเนาะขอให้เจริญรุ่งเรืองไปมื้อหน้าเนาะเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้กับลูกหลานต่อไปเนาะโดยก็ดีอกดีใจหลายหลายมื้อนี้ทีมงานของเราก็ถือว่าเป็นของขวัญอีกอ่า
โดย ถือว่าสำคัญที่สุดพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
โดย
เงินคำกำแก้วแบบนี้พี่น้องเอ้ยเพื่อสิหาได้ซำนี้พี่น้อง
แม่น แม่น กว่าสิหา
แม่น
โอ้ย
ได้แต่ละบาทแต่ละกีบหั้นนะ
พอได้ ให้
แม่น
พอได้ทีมงานเราอันซื้ออยู่ซื้อกินแล้วก็ซื้อน้ำมันน้ำมันเนาะ
เพิ่น โดย โดยโดย เจ้าเพราะว่าเพิ่นผู้หาก็เพื่อสิได้นะเนาะ
โดย แม่นแม่น
พี่น้อง
เฮาผู้รับก็รับมาแล้วเนาะเฮาก็อ่าใช้จ่ายในสิ่งที่ว่าอ่า
แม่น
ถูกต้อง
ที่มันควรเนาะก็
แม่นแม่น
อาใช้ในการเดินทางไปจังซี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซื้ออยู่ซื้อกินโดย
แม่นแม่นให้ใช้เงินนี่ให้เป็นประโยชน์เนาะมาตาเนาะ
โดยโดย
แม่น
บางเทื่อก็อาจสิแบบว่าบ่ได้อัน อ่าใช้เฉพาะแบบค่าน้ำมันน้ำมันบางเทื่อเราไปนำทางเนาะ
โดย แม่น
เราเห็นคนแบบขายเครื่องขายของเราก็
โดยโดย
อย่าเอาเงินในส่วนนี้ไปซื้อซอยเพิ่นน่ะนะ
แม่นนั่นแหละเนาะ
แม่นพี่น้อง
แม่นว่าซี่
โดย
โดยอ้ายจังไดก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณหลายได้เนาะ
โดย
โดย
ก็จั่งใดบาดนี้เฮาก็คือสิได้จบคลิปบ่บาดนี้หรือว่ากินมะข้อต่อบ่บ่
การ ฮะ
กินข้าว
แสนเหรอ
กินข้อต้องก็อีกว่าหนึ่งก็
โอ
อื้
กินมะข้อบ่
มก็เฮาคุยกับอนาพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คืออ่าประมาณอ่าหลายนาทีเติบแล้วบ่
โดย
แม่นแม่น
โดยโอ
อืมหลายนาทีเติบแล้วคือว่า
ก็ถือว่า
้
แน่เนาะ
ดีอกดีใจเนาะ
แม่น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 
แม่นแม่นแม่น
นี่จ้ะ
อ่าตัวนี้ก็สมมาพาควรแหละเนาะบ่ตาเปอร์เซ็นต์
โดย
แม่น
ถ้าสิให้บ่าวต้าเว้านี่หลายเด้พ่อแม่พี่น้อง
คือคำก็จะบอกได้
เออค่ำก่อนได้หน่อยสิบ่ได้ตัดคลิปเด้
เดี๋ยวเงินในถุงบ่แสนบ่ดีได้นี่เนาะค่าบ่นำอีก
เนาะ เอ้ย เนาะอ่ามือสูตรขวัญบ่าวจิตเนาะบางทีบ่าวต้าอาจสิไปอ่าเป็นซีซีให้เพิ่นก็ได้เนาะ
อ่าสะเนาะ
โดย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 
กาจังใดสำหรับคลิปนี้ทางทีมงานของพวกเราก็สิได้
โดย
อ่าขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
เจ้าเจ้า
โดยโดย
แต่ถ้าหากว่าทางทีมงานของพวกเราเนาะว่าบ่ถึกอกถึกใจหรือว่าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบ ขอโทษขออภัยหลายหลายเด้อเนาะ โดย
อ่าคำเว้าใดเนาะพี่น้องเนาะว่าจาใดเนาะที่ว่าอ่าบ่ม่วนในหูเนาะอ่า
แม่น บ่ถูก
โดย
จังใดก็
บ่ควรเนาะก็อ่า
แม่นแม่นแม่น
คอมเมนต์เนาะมาบอกมาติมาชมได้
แม่ทางเฮาก็ ทางเฮา
มาติมาชม
หั้นนะ
ทางทีมงานพวกเฮาก็เคยอบรมกันเว้าหยอกๆหัว
ได้พี่น้อง
แม่น
กันไป
แม
แม่น
ที่แหละเนาะ
่นพี่น้องเนาะพอมีเสียงหัวเนาะคำว่าสินั่งแบบอ่า
อ่า
<laughs>
เอ่อใส่กับงานเฮาแบบมันแบบ
แม่นแม่น
คือแบบบ่คักแบบใดแบบหนึงพี่น้องเอ้ย
แล้วก็เนาะเว้าแล้วก็อ่าแบบตัวใดมันบ่คักบ่แน่ก็มิ่นบอกเนาะแล้วก็
แม่นแม่น
โดยแนะนำได้เนาะ
อ่าถ้าแม่นถ้าว่าอ่าปรับให้บ่ท่วงบ่ทันน่ะนะยังบ่ได้มุกบ่ได้ใจก็กราบขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าหลายคนน่ะนะเพราะว่าอ่าเอาใจผู้หนึ่งบัด
โดย โดย
อ่าขัดใจผู้หนึ่งเนาะถูกใจผู้หนึ่งบัดอ่าบ่ถูกใจผู้หนึ่งเด้พ่อแม่พี่น้อง
แม่น โดย
โดยโดยโดย
บางคนก็ว่าเว้าไวบางคนก็ว่าเว้าช้าจังซี่นะ
แม่น
เนาะก็จักสิว่าจังใดก็มีแต่อาสิขอพยายามเนาะ
โดย โดย
อ่าทำอ่าให้ดีที่สุดพ่อแม่พี่น้อง
โดยโดยโดย
แม่นแม่น
โดยเนาะ
เพิ่นเนาะอ่าลากล้องแล้วก็โอ
จ้า
แม่น
ไซอวยพรให้กับมนาพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
ก็โอเคเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทาง ทีมงานของพวกเราก็จะได้เดินทางกลับแล้วเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาไปเนาะก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเบ้อสุขุสุขคนเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะได้กล่าวคำว่า
สบายดี
สบายด
สบายดี
โด
บ๊ายบาย
ย